เริ่มต้นสุขภาพดีด้วยตัวคุณเอง กับทุกประเด็นด้านสุขภาพ พบดัชนีบ่งชี้ความสุขของการใช้ชีวิตอย่างอิ่มสุข กับทุกเรื่องเล่าที่ให้เรากินอยู่ดีมีความสุข ด้วยสุขภาวะสำหรับทุกช่วงวัย เข้าใจพัฒนาการของแต่ละช่วงวัยให้อยู่ร่วมกัน อย่างสร้างสรรค์อิ่มสุข แลกเปลี่ยนแบ่งปันเคล็ดลับสุขภาพดี พร้อมทำความเข้าใจถึงพื้นฐานด้านการพยาบาล เพื่อให้คุณเริ่มต้น Active สร้างสุขภาพดีด้วยตัวคุณเองง่ายๆ ทุกวันอาทิตย์ 8 นาฬิกาในรายการ Wellness Talk สุขภาพดีอย่างยั่งยืน โดยอาจารย์อนุสรณ์แน่นอุดร ผู้เชี่ยวชาญด้านการพยาบาลชุมชน คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มาเริ่มต้นดูแลสุขภาพไปพร้อมๆกัน กับวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wellness Talk สุขภาพดีอย่างยั่งยืน เริ่มต้นสุขภาพดีด้วยตัวคุณเองกับทุกประเด็นด้านสุขภาพ ความสุขของการใช้ชีวิตอย่างอิ่มสุข ทุกเรื่องเล่าที่ให้เรากินอยู่ดีสำหรับรายการ Wellness Talk ผลิตรายการโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ ร่วมกับวิทยุราชมงคลธัญบุรี เราจะมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทางสถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์สัปดาห์นี้มาพบกับผมอาจารย์อนุสรณ์ อนุดรครับ ผู้ดำเนินรายการ และในวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับ กับข้าวกับความดัน โภชนาการสำหรับโรคความดันโลหิตสูง พร้อมกับวิทยากรนะครับ ก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุอาจารย์ดรวรรัตน์มากเทพพรหมครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับก็ topic วันนี้ของเราคือกับข้าวนะครับ กับข้าวคืออาหารเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็กับความดัน
ใช่ค่ะ
นะครับ อย่างแรกเลยอาจารย์ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องกับข้าวเนาะเราดูเรื่องของความดันกันก่อน นะครับ
ค่ะ
อาจารย์ความดันปกติมันมีความดันแบบไหนบ้างครับอาจารย์ครับผม
จริงๆความดันปกตินะคะเราก็จะมีเรื่องของคือความดันปกติแล้วก็คือคนทั่วไปค่ะระดับความดันปกติ
อืม ครับ
นะคะแล้วก็จะมีคนกลุ่มที่ได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์นะคะว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูง
อืม ครับ
นะคะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คืออันนี้ไม่ใช่โรคนะคะแต่ว่าจะมีประชาชนทั่วไปบางทีพูดถึงเรื่องของความดันโลหิตต่ำก็มีนะคะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่โรคค่ะ
อือหือ ไม่ใช่โรค
ที่เป็นโรคจะเป็นโรคความดันโลหิตสูง
แต่ก็คือเป็นภาวะหนึ่งก็เรียกว่าเป็นภาวะความดันโลหิตต่ำ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับอาจารย์แล้วโรคความดันโลหิตสูงกับภาวะความดันโลหิตต่ำมันมีอาการที่แตกต่างกันไหมครับอาจารย์
แตกต่างกันค่ะ คือความดันโลหิตสูงเนี่ย ชื่อเขาบอกอยู่แล้วค่ะว่าเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะระบุว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูง เริ่มต้นเนี่ยเขาจะดูจากค่าความดันนะคะ
ครับครับ
เราจะมีค่าความดันคือค่าความดันขณะหัวใจบีบตัวนะคะ
อืม
ถ้าเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ก็คือจะตั้งแต่ 139 ขึ้นไปนะคะอีกตัวหนึ่งคือความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัวนะคะ
ครับ
ก็คือมากกว่า
อืม
89 ขึ้นไป
อืม
เราก็จะเรียกว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ
อืม
ซึ่งโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเราต้องบอกว่าอาการของโรคความดันโลหิตสูงค่ะ อาการไม่ชัดเจนเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งเราจะได้ยินว่าโรคความดันโลหิตสูงนะคะ จะมีอีกคำหนึ่งเขาเรียกว่าเพชฌฆาตเงียบ
อืม
คือเราจะไม่เจอเลยค่ะ
ครับ
คือใช้ชีวิตประจำวันปกติ แต่บางครั้งไปเจอเมื่อไป หาหมอด้วยโรคอื่นนะคะแต่คุณหมอวัดความดันค่ะ
ครับ
แล้วเราเจอนะคะ
อือฮึ
อาการที่เราจะเจอได้เนี่ยก็จะมีอาการพวกปวดตึงท้ายทอยนะคะบางครั้งรู้สึกตึงต้นคอมีเวียนศีรษะนะคะ
อืม ครับผม
บางรายเนี่ยมีอาการปวดศีรษะตุบๆลักษณะเหมือนไมเกรน
ครับ
ซึ่งจะเห็นว่าอาจารย์จะเห็นว่าลักษณะอาการพวกนี้เหมือนอาการทั่วๆไปค่ะ
อืม ครับ
ดังนั้นบางทีเราถึงไม่เจอ นะคะ เราถึงไม่รู้ว่าเราเป็นความดันโลหิตสูงแล้ว
อืม อืมครับผมก็คือจากสรุปก็คือค่าความดันจริงๆจะมี2ค่าคือตัวบนกับตัวล่างที่เราจะไปโรงพยาบาลเราก็จะเจอตัวบนกับตัวล่างซึ่งจริงๆแล้วถ้า
ใช่ค่ะ
จะวินิจฉัยว่าเป็นความดันโลหิตสูงแล้วก็คือ140ตัวบนแล้วก็ตัวล่าง90แต่ถ้าต่ำกว่านี้ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ
แต่ต้องเฝ้าระวังค่ะ
แต่ต้องเฝ้าระวังเนาะแล้วก็จริงๆแล้วความดันไม่มีใครอยู่ดีๆตื่นเช้ามาวัดความดันตัวเองไม่มีดังนั้นมันก็เลยทำให้
อืมใช่ค่ะ
ร่างกายของเราจริงๆวันนี้เราอาจจะความดันสูงก็ได้แต่ว่า โดยปกติของเราร่างกายเราปรับตัวได้เสมอ
อืมค่ะ
กับเรื่องของความดันมันเลยทำให้ วันนี้เราไม่รู้สึกว่าวันนี้ถ้าฉันเปลี่ยนปวดหัวมากเลยฉันมีความดันขึ้นอะไรเงี้ยไม่มีใครรู้ดังนั้น
ใช่ค่ะใช่ส่วนใหญ่
ตอนที่เราไปรู้ก็คือตอนที่ไปตรวจอย่างอาจจะไป เท้าแพงเข้าเฝือกแต่ว่าต้องวัดความดันก่อนที่คัดกรอง
อืมใช่เลยค่ะใช่เลย
แล้วเจอโรคความดันณตอนนั้นนั่นแหละนะครับก็คือได้แพ็กเกจเพิ่มเข้ามาเป็นความดันโลหิตสูง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่เลย
นะครับผมอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ความดันก็คืออาจจะดูได้จากอะไรครับจากพันธุกรรม
ใช่ค่ะเป็นส่วนหนึ่งค่ะ
เนาะ ใช่ครับเพราะว่าอันนี้จะเป็น
อ่า
โรคทางติดต่อทางพันธุกรรมนะครับผมก็อันนี้ก็อาจจะดูที่ว่าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายปู่ย่านะอามีใครเป็นความดันบ้างไหมเราก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นเสี่ยงเป็นความดันได้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะครับอาจารย์ครับแล้วส่วนความดันต่ำเนี่ยจะมีภาวะแทรกซ้อนมีอะไรไหมครับอาจารย์ครับ
คือความดันต่ำนะคะโดยปกติเนี่ยความดันต่ำเราจะแบ่งเป็นความดันต่ำที่เกิดจาก คือเป็นสาเหตุทั่วๆไปค่ะ
อืม
ไม่มีอันตรายนะคะเช่นอาจจะเกิดจากเรื่องของส่วนใหญ่ก็เรื่องขาดสารอาหาร
ครับ อื
นะคะเช่นพวกขาดโปรตีนนะคะ
ม ครับ
วิตามินซีวิตามินบีพวกนี้จะทำให้เขาเรียกว่าความแข็งแรงของหลอดเลือดเปลี่ยนแปลงไปก็
อืม
ทำให้ความดันโลหิตต่ำได้นะคะหรือ
ครับ
พักผ่อนน้อยนะคะในช่วงนั้นนะคะหรือบางครั้งคนไข้บางคนอยู่ในภาวะซึมเศร้า
ครับ อือฮึ
อันนี้ก็ทำให้ความดันต่ำได้ ซึ่งก็ต้องแก้ไขที่สาเหตุ
อืม
อีกแบบหนึ่งก็คือความดันต่ำจากโรคต่างๆค่ะ โรคต่างๆที่เราพูดถึงมีอะไรบ้างโรคหัวใจค่ะ
อืม
โรคติดเชื้อต่างๆนะคะหรือคนไข้ที่หรือคนทั่วๆไปก็ได้ค่ะที่เสียเลือด
ครับ
ไม่ว่าจะเสียเลือดอย่างเฉียบพลันเช่นขับรถมอเตอร์ไซค์ล้มนะคะ
อืม อืม
หรือมีได้รับบาดเจ็บมีเลือดออกนะคะหรือกลุ่มที่เขาเรียกว่าเสียเลือดแบบสะสม
ครับ
กลุ่มที่มีแผลในกระเพาะอาหารเลือดออกตลอด
อืมอืม
หรือผู้หญิงบางคนนะคะที่มีประจำเดือนมามากๆ
ครับ
กลุ่มนี้ก็ทำให้เสียเลือดอย่างสะสมได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความดันโลหิตต่ำ
ครับ
ซึ่งอาการของความดันโลหิตต่ำค่ะ
อืม ครับ
จะแตกต่างกับเรื่องของความดันโลหิตสูงนะคะ อาการของความดันโลหิตต่ำจะเป็นอาการของ เราจะจำง่ายๆเลยค่ะอาการของคนที่ เหมือนอ่อนเพลียอ่อนแรง
อืม
รู้สึกเหนื่อยง่ายๆนะคะหรือลุกขึ้นเปลี่ยนท่าแล้วบางคนหน้ามืดเวียนศีรษะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มอาการของความดันโลหิตต่ำค่ะ
ครับ อืม ครับผมแต่ถามว่าระหว่างความดันโลหิตต่ำกับความดันโลหิตสูงความดันโลหิตสูงดูน่ากลัวกว่าเนาะอาจารย์เนาะ
น่ากลัวกว่าค่ะน่ากลัวกว่า
ครับผมเราเริ่มเข้าใจในตัวอย่างของความดันระหว่างความดันต่ำกับความดันสูงแล้วนะครับว่าอาการของสองอย่างจะค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนอยู่
ใช่ค่ะใช่
นะครับดังนั้นณตอนนี้เริ่มละคุณผู้ฟังบางคนที่กำลังนั่งฟังอยู่หรือกำลังดูอยู่ก็แบบเอ๊ะฉันเป็นความดัน ฉันกินข้าวอยู่ปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงบ้างมันมีผลต่อโลกของฉันไหมของเราไหมมีไหมครับอาจารย์
มีค่ะความดันโลหิตสูงนี่ คือความดันโลหิตสูงเนี่ยต้องบอกว่าสาเหตุที่ทำให้คนไข้หลายคนยังไม่สามารถควบคุมความดันได้นะคะสาเหตุอันดับหนึ่งเลยนะคะ
อืม ครับ
คือ รับประทานอาหารได้ไม่เหมาะสม ก็คืออาหารที่มีโซเดียมสูงหรือเราจะเรียกกันว่าอาหารเค็มนั่นแหละค่ะที่ทำให้
อืม
กลุ่มคนไข้ส่วนใหญ่ยังไม่สามารถจะควบคุมระดับความดันโลหิตสูงได้นะคะ
ครับ อืมแปลว่าอะไรครับ ที่อาจารย์พูดไปก็คือว่าคนที่เป็นความดันสูงส่วนใหญ่ที่ยังไม่สามารถคุมให้ความดันลงมาได้เนี่ยก็เนื่องจากว่าการรับประทานอาหารที่อาจจะเป็นมีเรื่องของความเค็มนะครับแล้วก็อาจจะมีส่วนผสมของโซเดียมแล้วจริงๆแล้วเนี่ยอาหารบางอย่างไม่เค็มแต่มีโซเดียมสูง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วโซเดียมมันเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งผลทำให้เกิดโรคความดันดังนั้นอาหารบางอย่างไม่เค็มเช่นเบเกอรี่
ใช่ค่ะอันนี้
ไม่เค็มแต่ว่าม
โซเดียมีค่ะ
โซเดียมสูงมากเพราะว่ามีเบกกิ้งโซดา
ใช่ค่ะ
นะครับก็เป็นโซเดียมส่วนหนึ่งที่ส่งผลทำให้โรคความดันยังไม่สามารถควบคุมได้ดังนั้นจริงๆแล้วคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านอาจจะต้องมองแล้วครับว่าณตอนวันนี้อาหารที่เรากินอยู่ในทุกๆวันเนี่ย อันไหนบ้างที่มีโซเดียมสูงๆอะไรบ้างที่ เอ๊ะไม่ค่อยมีโซเดียมอาจจะโซเดียมต่ำมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่า ไม่ได้หมายความว่าไม่เค็มแล้วจะไม่มีโซเดียมนะครับเพราะปัจจุบันโซเดียมมันเป็นโซเดียมแฝงได้ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะอาหารแปรรูปเนาะอาจารย์
ใช่ค่ะ
แปรรูปทุกอย่างลูกชิ้นทุกอย่างที่เป็นแปรรูปที่ไม่ได้มาจากหมูไก่สดๆที่มาจากตลาดอะไรที่เป็นลูกชิ้นไส้กรอกกุนเชียง
อืม ใช่ อาหารกระป๋องพวกเนี้ยค่ะใช่
หมูหยองอะไรที่คือผ่านการแปรรูปมาทั้งหมดจะค่อนข้างมีโซเดียมแฝง
แปรรูปใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอาจารย์ครับดังนั้นแล้วเราจะดูแล โภชนาการให้กับคนไข้ที่เป็นความดันหรือกำลังมีภาวะเสี่ยงอาจารย์จะดูแลยังไงดีครับในเรื่องของอาหาร
ค่ะ คือต้องเล่าก่อนนะคะว่าจริงๆเนี่ยเรื่องโรคความดันนะคะถ้าเป็นเรื่องของอาหารเนี่ยถ้าคนไข้ที่เป็นความดันจริงๆนะคะเขาจะจำกัดเกลือค่ะต่อวัน
ครับ อืม
จริงๆเนี่ยถ้าเป็นเกลือแกงค่ะได้แค่ต่อวันแค่ประมาณ4กรัม4กรัมนี่เราคิดง่ายๆค่ะว่า
ครับ
ยังไม่ถึง1ช้อนชาเลยค่ะแค่ประมาณ
อืม
2-3 ช้อนชา
ครับ
นะคะซึ่งปริมาณน้อยมากๆดังนั้นถามว่าจะดูแลอย่างไรนะคะเริ่มต้นเราต้องคุยกันก่อนว่า คนไข้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงจะมีกลุ่มหนึ่งคือทำอาหารรับประทานเองที่บ้าน
อืม
กลุ่มนี้จะง่ายหน่อยนะคะก็คนที่บ้าน
ครับ
ก็คือใช้คำว่าปรุงให้น้อยที่สุดหรือบางทีเนี่ยก็ทำอาหารโดยแทบจะไม่ปรุงเลยค่ะ
อืม อืม
เพราะอย่าลืมว่าอย่างที่อาจารย์อนุสรณ์ได้บอกว่าอาหารไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้เนื้อสัตว์มีโซเดียมแฝงค่ะมีอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะบางครั้งถึงบอกว่าเราทำอาหารบางอย่างออกมาเขาจะมีรสเค็มจากพวกอาหารพวกนี้อยู่แล้วนะคะเราก็จะปรุงให้น้อยที่สุด
อืม ครับ
นะคะแต่ว่าในชีวิตประจำวันณปัจจุบันนะคะน้อยมากนะคะอาจารย์ที่จะสามารถทำอาหารรับประทานเองได้ทั้งหมด
อืม
3มื้อนะคะ
ใช่ครับใช่
เราต้องทานอาหารนอกบ้าน
ครับ
นะคะดังนั้นเนี่ย ถ้าออกไปทานอาหารนอกบ้านเราจะทำยังไงถ้าเราออกไปนอกบ้านค่ะถ้าคนไข้เป็นความดันนะคะควบคุมไม่ได้เลยอาหารตามสั่ง
อืม
ต้องบอกค่ะว่าไม่ต้องปรุง
สิ่งที่มันเป็นวัฒนธรรมของอาหารตามสั่งคืออะไรนะมันพริกน้ำปลาที่วางอยู่บนโต๊ะนั่นแหละเรายังไม่ได้ชิมอาหารเลยนะว่ามันเค็มแล้วแต่เราด้วยพฤติกรรมเรารู้สึกว่าเราต้องหยอดน้ำปลานิดหน่อยนะอ่ะมันเป็นพฤติกรรมที่เราแบบทำมาจนคุ้นชินจริงๆ
ไม่ต้องปรุง ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
เราควรจะต้องชิมก่อนปรุงเนาะเพราะป้ายบางร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขียนเลยว่าชิมก่อนปรุงแต่เราอะปรุงแล้วค่อยไปชิม
ใช่ค่ะ คือหนึ่งเติมเนี่ยเราไม่แนะนำให้เติมอยู่แล้วนะคะถ้าเป็นไปได้บางร้านเราคุยได้เราบอกเลยค่ะว่าสั่งข้าวผัดเนี่ย
เออ ครับ
ก็อาจจะต้องบอกว่าให้เขาผัดมาเลยไม่ต้องปรุงแล้วเรามาชิมก่อน
อืม อืม
แล้วเราจะรู้ไงคะว่าอ่ะเราเป็นโรคนี้เรารู้แล้ววันหนึ่งเราจะกินอะไรได้แค่ไหน
ครับ
เราก็จะ
อืม
ปรุงเท่าที่เรา กินได้
ครับ
นะคะ
ครับ
สองนะคะบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้สั่งอาหารตามสั่ง
อืม
อาหารถูกปรุงมาแล้วค่ะข้าวราดแกงนี่เป็นอาหารยอดฮิตนะคะเราทำยังไงได้บ้าง
ครับ อืม
ก็ถ้าเป็นข้าวราดแกงค่ะกินแต่เนื้อค่ะ น้ำไม่ต้องกิน
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแกงมาต้มยำนี่มันของอร่อย
ใช่ใช่
คู่คนไทยเลยเนาะ
ใช่
บางทีก็ซดน้ำนะคะชุ่มชื่นใจชุ่มคอนะคะ
ครับ
เราก็ หลีกเลี่ยงค่ะคือน้ำก็ในน้ำที่เราซดไปแต่ละช้อนเนี่ยมันก็เป็น
ครับ
โซเดียมค่ะเราจะพยายามกินแต่เนื้อนะคะหรือผัดผักต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อืม อืม
ผักก็เน้นกินแต่ผักค่ะ
อืม
น้ำราดผักซึ่งจริงๆอร่อยนะคะอาจารย์
ครับ
ก็ให้หลีกเลี่ยงตรงนั้นนะคะ
อืม
นอกจากนี้อาหารที่มีน้ำราดค่ะ
น้ำราดครับ
ต้องถามอาจารย์ค่ะข้าวขาหมูข้าวหมูกรอบเวลาอาจารย์ไปสั่ง
ครับ
ยังไงถึงจะอร่อยคะอาจารย์
ก็ต้องราดน้ำเยอะๆครับเออฉ่ำๆเลยครับ
แต่คนไข้ นั่นเลยค่ะ
โอ้
แต่ว่าคนไข้ความดันราดได้ไหมคะ
ไม่ได้
แยกน้ำค่ะบอกร้านขายเลยค่ะขอแยกน้ำแล้วเราก็ราดพอให้แบบ มีรสชาติ
พอให้ได้รู้สึกว่ามีความว่าได้ราดแต่ไม่ใช่แบบว่าเอาให้ฉ่ำจนเปียกนะครับนะ
ค่ะ อัน นี้ต้องเลิกนะคะเพราะว่าในน้ำนั้นก็โซเดียมเยอะเลยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราไปกินหมูกระทะ
เออ ค่ะ
กินสุกี้หมูกระทะกินได้ไหม
ได้กินได้
กินได้กินได้แต่ว่า
กินได้เรากินได้ทุกอย่างเลยครับแต่เราต้องกินในการที่
ใช่ใช่ค่ะใช่
มีสตินะครับได้กินได้ทุกอย่างเลยคนเป็นความดันนะ
เรากินได้แต่ว่าเวลาไปกินเนี่ยเราก็เลือกกินแต่ผัก นะคะ
เอามันก็ไม่คุ้มสิครับอาจารย์
เลือกกิน เนื้อสัตว์ได้ค่ะอาจารย์แต่ว่าขอหลีกเลี่ยงติดมันแต่น้ำซุปเนี่ย
อ่า ครับ อย่าซดเนาะ
อย่าหลีกเลี่ยงอย่าซดน้ำจิ้มก็
อาจารย์แต่กินชาบูไม่ซดน้ำเนี่ยมันไม่เรียกกินชาบูนะอาจารย์มันเรียกกินหมูลวกนะ เออ
แต่มันต้องเทียบกันค่ะอาจารย์คือก็ลวกแค่ในนั้นให้มันพอได้รสได้ชาติน้ำจิ้มแตะๆนิดนึงค่ะแล้วก็อันนี้คือถามว่ากินได้ไหมก็คือจริงๆอยากให้หลีกเลี่ยงค่ะแต่ถ้าอยากจะไปจริงๆสังคมครอบครัวเนอะ
อ่า อ่า มันเป็นความสุข ก็กินสักนิดนึงก็ได้นะ
แต่เลือกนะคะแต่น้ำซุปเนี่ยค่ะน้ำซุปปรุงรสเนาะอาจารย์ก็อร่อยมากก็หลีกเลี่ยงค่ะอาจารย์กินแค่เนื้อค่ะก็คอนเซ็ปต์เมื่อกี้เลยค่ะหลีกเลี่ยงน้ำกินแค่เนื้อ
คำสองคำเนาะ ครับครับผม ครับ น้ำที่มาในหม้อเออน้ำที่มาในหม้อนะครับที่แบบยังไม่ได้เอาหมูลงไปจุ่มน่ะยังน้ำอย่างนั้นน่ะกินก่อนดีไหมแล้วค่อยแล้วน้ำที่พอลวกหมูลวกอะไรเสร็จแล้วเราก็ไม่กินอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
อาจารย์ว่ายังไง
เขาปรุงมาแล้วค่ะอาจารย์เขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วค่ะในนั้นก็อุดมไปด้วยโซเดียมค่ะ
ครับ อ่า เพราะว่าอะไรบางคนเนี่ยบอกว่า กินน้ำตอนหลังที่ใส่หมูใส่อะไรไปแล้วน้ำมันจะเริ่มเค็มแต่น้ำตอนแรกมามันยังไม่เค็มจริงๆแล้วมันเค็มเท่าเดิมแต่แค่เราอาจจะได้รับโซเดียมที่มันมากขึ้นมากขึ้นจากการไปกินน้ำจิ้มกินอย่างอื่นที่มันอยู่ในระหว่างทางของการกินมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันเริ่มเค็มขึ้นเรื่อยๆเค็มขึ้นเรื่อยๆนะครับจริงๆคือน้ำก็น้ำแบบเดิมปริมาณเกลือก็อยู่ในน้ำเท่าเดิมนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะใช่ค่ะ อืมค่ะอาจารย์ ค่ะ แล้วยังมีอีกนะคะอาจารย์
อ่า
อ่ะผลไม้
ครับ
ผลไม้เราเนี่ยเป็นอาหารสุขภาพถูกไหมคะอาจารย์
อ่า
แต่ทีนี้เวลาเราซื้อมาเนี่ยมะม่วงน้ำปลาหวาน
อ่าครับผม
อันนี้ อันนี้อาหารสุขภาพมะม่วงสุขภาพจริงค่ะผลไม้สุขภาพ
มะม่วงชิ้นหนึ่ง มะม่วงชิ้นหนึ่งน้ำปลาหวานกระปุกหนึ่ง
อันนี้จริงๆคือเราต้องหลีกเลี่ยงนะคะอาจารย์คือของเขาจำเลยค่ะว่าอาหารที่เราต้องใช้เครื่องจิ้มต่างๆเครื่องจิ้มที่พูดถึงคือพริกเกลือ
นะ อ่า ครับ
หรือจะจิ้มเกลือเฉยๆหรือไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาหวานพวกนี้ให้หลีกเลี่ยงกินผลไม้ก็เป็นผลไม้สดค่ะ
อ่า ครับผม อืม
นะคะผลไม้สดก็จะดีกว่า
เพราะว่าเอาจริงด้วยวัฒนธรรมสังคมไทยที่ดั้งเดิมมาเนาะก็คือผลไม้ก็ต้องมีเครื่องเคียงมีเครื่องจิ้มนะครับ
ใช่ค่ะ
อาหารก็ต้องมีพริกน้ำปลามีซอสมีอะไรเพื่อจะได้เหยาะ
อืม
อันเนี้ยถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่ต้องเติมเต็ม
ใช่ค่ะ
กินผลไม้ก็คือให้ได้ผลไม้ไม่ต้องได้เกลือหรือน้ำตาลเพิ่มเราจะได้ลิ้มรสความหวานจากผลไม้จริงๆไม่ใช่ว่า มารับความหวานความเผ็ดซ่าหรือความเค็มจากพริกเกลืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
<chuckles>
จริงๆก็ไม่ต้องหักดิบอาจารย์ค่อยๆลดค่อยๆลดอย่างเคยจิ้มสัก10
ค่อยๆลด
ครั้งหรือโอ้โหพริกเกลือกะปิ ปลาถ้าแบบว่าเต็มคำแล้วก็อาจจะค่อยๆลดลงลดลงนะครับพอให้ได้มีความสุขนะครับแต่พฤติกรรมใหม่มันจะค่อยๆปรับเปลี่ยน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปเรื่อยๆนะครับจากที่เคยหยอดน้ำปลาหลังๆพอเราเริ่มชินกับการที่ลิ้นเราจะเริ่มปรับได้ครับว่าตอนแรกเราเหมือนว่าเราเคยกินเท่านี้แล้วอร่อยแต่พอเราเริ่มลดเกลือทีละน้อยๆลงลดน้ำปลาลงลิ้นเราจะค่อยๆปรับได้แล้วเราจะเริ่มกินอาหารที่โซเดียมลดลงเอง
อืม หมูยอ
อ่า
กุนเชียงเบเกอรี่นะคะขนมปังต่างๆเหล่านี้พวกนี้เป็นอาหารที่มีโซเดียมแฝงนะคะหรือพวกอาหารกระป๋อง
อืม อืม ครับ
นะคะปลากระป๋อง
อืม
ผักดองกระป๋องพวกนี้ก็เป็นอาหารที่มีโซเดียมแฝง
โซเดียม นะครับ
นะคะซึ่งกลุ่มนี้คือหลีกเลี่ยงเลยค่ะจริงๆกินอาหารสดใหม่นะคะเป็นเนื้อหมูก็คือเนื้อหมูที่ซื้อมาจากตลาดเอามาปรุงอาหารโดยปรุงรสน้อยที่สุดเนื้อไก่ก็เนื้อไก่จากตลาดเนื้อปลาจากตลาดพวกนี้นะคะแต่เมื่อใดก็ตามที่
อืม อืม
อาหารต่างๆเหล่านี้เนี่ยถูกการแปรรูปไปแล้ว
อืม
นะคะการถูกการแปรรูปไปแล้วเนี่ย โซเดียมมาตามการแปรรูปเลยค่ะ
ครับ
หรือบางทีอย่างกุนเชียงเนี่ยค่ะ กุนเชียงรสชาติเขาไม่เค็มนะ
ไม่เค็ม
ออกจะหวานด้วยซ้ำบางคนจะคิดว่า ไม่น่าเค็มหรือหมูยอเงี้ยหมูยอก็ไม่เค็มนะคะหมูยอก็
เหมือนแหนมแหนมก็ไม่ได้เค็มนะจ๊ะมันเปรี้ยว
ใช่ อ่า
แต่ว่าวิธีการกรรมวิธีในการแปรรูปอ่ะเขาใช้เกลือเป็นหลักในการแปรรูปในการถนอมอาหารทำให้เกิด
อืมใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ยีสต์เกิดขึ้นทำให้เกิดการรสชาติที่เปรี้ยวขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
นะครับดังนั้นก็จะ อาหารแปรรูปทุกชนิดจะมีส่วนผสมของโซเดียมเป็นวัตถุดิบหลักในการแปรรูปอยู่แล้วนะครับในการปรุงแต่งหรือ
อืม ใช่ค่ะ
บางทีอาจจะมีในเรื่องของการ add ในเรื่องของผงชูรส เพื่อเพิ่มรสชาติให้ดูดีขึ้นจริงๆโซเดียมก็เป็นผงชูรสก็คือโซเดียมชนิดหนึ่งเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ
นะครับผมสุดท้ายเป็นและ
อืม
หมอก็คือให้กินยาด้วย
อืม
แล้วก็ต้องมาดูแลเรื่องอาหารอย่างเงี้ย มันต้องจำเป็นต้องกินผักลวกต้องทำอาหารเองไหมเพราะสุดท้ายบางทีหมอเริ่มปรับยา
อืม
กินยาเม็ดแรกแล้วไม่คุมไม่ได้เริ่ม2 เม็ด ใช่ไหมเริ่มกินเช้ากลางวันเย็นเริ่มกินเช้าเย็นเพิ่มขึ้นสุดท้ายต้องกินยาก่อนนอนอีก
ค่ะ อืมค่ะ
ยาเริ่มเยอะสุดท้ายหมอก็บอกว่าให้ไปปรับเรื่องพฤติกรรมการกินอาจารย์มีวิธีแนะนำผู้ป่วยยังไงครับบ้างครับ ถ้าสมมติว่าที่สุดของยาแล้วแม็กยาแล้วเนี่ย
คือ ค่ะ คือ จริงๆที่สุดของยาเนี่ยก็คือชัดเจนว่าน่าจะมาจากการที่ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมการกินได้จะแนะนำยังไงค่ะคือต้องบอกว่าวิธีแรกที่ดีที่สุดคือทำอาหารที่ปรุงเอง
อืม อืม
กินเน้นเนื้อค่ะอาหารที่มีน้ำต่างๆผัดผักบอกเขาเลยค่ะขอแค่ตัวผัดผักไม่ต้องราดน้ำ
อืม อืม
นะคะถ้าสั่งอาหารที่เป็นแกงต่างๆก็กินแต่เนื้อค่ะ
ครับ
ส่วนน้ำเนี่ยทิ้งค่ะไม่ต้องเสียดายนะคะเดี๋ยวบางคนเสียดายกินหมดถ้วยไม่ต้องเสียดายค่ะก็คือทิ้งไปเลยนะคะบางคนสั่งอาหารตามสั่งค่ะข้าวผัด
อืม
นะคะไข่เจียว บอกร้านได้เลยค่ะว่า ไม่ต้องปรุงรสเลยค่ะให้ทำโดยไม่ต้องปรุงรสเพราะว่าถ้าเราไม่บอกร้านนะคะร้านเขาจะปรุงอะไรบ้างอ่ะผงชูรสมาแน่นอนค่ะหนึ่ง
ครับ
น้ำปลา มาค่ะ
อืม
ที่เหลือก็จะเป็นพวกซอสต่างๆซึ่งอันเนี้ยเขาจะมาอยู่แล้วน้ำมันหอยนะคะซึ่งเครื่องปรุงเหล่านี้มีโซเดียมบอกเลยค่ะว่าไม่ต้องปรุงอันนี้ในกรณีที่
อืม
ควบคุมไม่ได้แล้วนะคะอาจารย์อันนี้คือเราจะอันตรายแล้วนะคะเราต้องควบคุมอย่างดีนะคะก็อันนี้จะเป็นคำแนะนำว่า
ครับ
กินอาหารนอกบ้านได้นะคะแต่ว่าให้หลีกเลี่ยงตามนี้นะคะ
อืม
นอกจากนั้นนะคะบางคนกินอาหารนอกบ้านเสร็จมีซื้ออาหารด้วยนะคะการซื้ออาหารทุกคนจะเห็นว่าอาหารทุกประเภทค่ะที่เป็นอาหารขายทั่วๆไปนะคะพวก snack เป็นพวกของกินเล่นต่างๆขนมต่างๆนะคะเขาจะมีฉลากข้างๆเขาจะเขียนว่าโซเดียม
ครับ อืม
เขาเขียนเป็นภาษาไทยนะคะ เขาจะเขียนนะคะว่าปริมาณเท่าไหร่
อืม
ซึ่งอย่างที่บอกว่าคนไข้ที่เป็นกลุ่มความดันโลหิตสูงนะคะเราจะจำกัดเกลือโซเดียมไม่เกินวันละประมาณ4กรัม
ครับ อืม
ซึ่ง เกลือโซเดียมจริงคือน้อยมากประมาณ2-3 ช้อนชาเท่านั้นนะคะก็คือต้องเราดูข้างๆเลยค่ะถ้าดูโซเดียมเยอะเป็นพันมิลลิกรัมเนี่ยหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงนะคะแต่ถ้ามีสัก
ครับผม ครับ
20-30 นะคะหรือ100ต้นๆนะคะก็ ถ้านานๆทีอยากจะกินก็ยังพอได้บางทีมันใช้ชีวิตนะคะอาจารย์
ครับครับ
คือจะให้ลดหมดมันก็ลำบาก
เราสองคนเนี่ยก็อยากให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยได้คำนึงถึงปัญหาจริงๆก็คือว่า ความดันเนี่ยไม่ได้ความดันของผมสองคนนะเป็นความดันของคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่เป็นความดันอยู่ณตอนนี้และความดันนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาของหมอเพราะว่าพอถึงเวลาตรวจตามนัดหมอก็จ่ายยาตามปกติ
อืมค่ะ ใช่ค่ะ
อาจ คนไข้ไม่สามารถปรับได้หมอก็เพิ่มยาให้แล้วหมอก็บอกให้วิธีการปรับพฤติกรรมดังนั้นจริงๆแล้วความดันอยู่กับใครความดันอยู่กับผู้ป่วยอยู่กับคนที่เป็นความดันณปัจจุบันนี้ดังนั้นจริงๆเราต้องให้ความสำคัญกับสุขภาพของตนเองเพราะ
อืม อืมค่ะ
ความดันนี้จะเป็นประตูสู่โรคอันอื่น ที่หมอพยายามคุมบอกว่าให้คุมเรื่องอาหารลดเค็มนะครับออกกำลังกายนะคุมความดันให้ได้เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเดินเปิดประตูสู่โรคบานอื่นนะครับดังนั้นอันนี้ผมอาจจะต้องบอกให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยมองเห็นถึงตระหนักถึงความสำคัญของการควบคุมความดันจากการรับประทานอาหารด้วยนะครับรวมถึงพฤติกรรมอย่างอื่นๆด้วยเช่นบางทีความดันคุมอาหารได้แล้วนะครับแต่ว่าความเครียดสะสมมี
ใช่ค่ะ อ่าค่ะ อืมใช่ค่ะ
พักผ่อนน้อยไม่ออกกำลังกายก็อาจจะเป็นผลหนึ่งที่ทำให้ความดันก็ยังไม่ลง
อืมยังสูงอยู่ค่ะ
นะครับเนาะแล้วก็มันก็จะเป็นผลโยงใยไปถึงในเรื่องของโรคต่างๆที่จะตามมาจากความดันเพราะความดันโลหิตสูงคือประตูสู่โรคต่างๆเช่นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองนะครับหรือแม้แต่บางทีก็เป็น
อืม ค่ะ
เรื่องของอะไรครับเรื่องอัลไซเมอร์เรื่องอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะตามมาในทีหลัง
อืม ใช่
นะครับ
แต่ที่เรากลัวจะมีเรื่องของโรคนึงนะคะคือเส้นเลือดในสมองแตกคือเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยจะมาจากการที่ควบคุมความดันไม่ได้ค่ะ
อืม
แล้วพอความดันสูงมากๆนะคะคือถ้าเราวัดความดันได้180 110 180 110 180 100 หรือ
อืม
200 ขึ้นเนี่ยเรากลัวมากนะคะคนไข้ก็จะมีอาการอาจจะปากเบี้ยว
ครับ อืม
นะคะแขนขาอ่อนแรงไปเลย แล้วที่น่ากลัวอีกนะคะโรคนี้ เมื่อเข้าโรงพยาบาลแล้วนะคะไม่ใช่ทุกคนนะคะจะกลับมาได้เหมือนเดิม บางคนเข้าโรงพยาบาลแล้วนะคะกลับมาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือถ้าเขาเรียกกันว่าเป็นผัก
ครับ อา
นอนติดเตียงนะคะบางคนแขนขาเขาเรียกว่าอัมพาตไปครึ่งซีกอันนี้เป็นสิ่งที่เรากลัวค่ะแล้วก็ถ้าเราสามารถควบคุมความดันได้เรื่องพวกนี้ก็จะ
ครับ ครับ
ไม่เกิด
อืม
นะคะ นอกจากการควบคุมอาหารแล้วนะคะอีกประเด็นหนึ่งซึ่งอยากจะให้ทุกๆท่านที่ฟังนะคะเห็นถึงความสำคัญคือเรื่องของการรับประทานยาค่ะ
ครับ
การรับประทานยาเนี่ยอย่างที่บอก
อย่างสม่ำเสมอนะ
ใช่อย่างบอกความดันนี้ไม่มีอาการค่ะบางคนไปหาหมอได้ยามารับประทานแล้วอ้าวไม่มีอาการเลยนี่นา
อืม ครับ
ปกติดีอยู่ลดยาซะเลย ซึ่งอันนี้น่ากลัวมากนะคะถ้าเราได้ยามานะคะให้กินยาตาม แผนการรักษาที่หมอให้มานะคะยกเว้นว่ากินยาแล้วมีอาการเหมือนจะวูบ
อืม
หน้ามืดใจสั่นอันนี้เราถึงจะหยุดยาได้
ครับ อืม
แล้วรีบไปพบแพทย์ค่ะ
ครับผม
นะคะเพื่อให้แพทย์เนี่ยปรับยาใหม่ นะคะ
อืม
แล้วก็ยาเนี่ย อันนี้ เราไม่แลกกันนะคะยานะคะอาจารย์เพราะว่ายาเราของใครของใครของคนนั้นนะคะเราจะไม่แลกยากันถ้าอาจารย์วรรัตน์เป็นอาจารย์อนุสรณ์เป็นเราแลกยากันไม่ได้นะคะ
อืม ครับ เราใจดีเราใจดีแบ่งยาให้เพื่อนกิน ไม่ได้
บางทีขนาดคนละชื่อยาตัวเดียวกันค่ะแต่ขนาดเป็น
นะครับ อืม
คนละปริมาณกันนะคะ
ครับ
เราก็จะไม่แลกยากันค่ะ
อาจารย์ทราบไหมครับมื้อไหนที่จะเป็นความดันได้เป็นมื้อไหนที่กินอาหารแล้วจะเป็นความดันได้ง่ายขึ้น
เอ๊ะมื้อไหนคะอาจารย์
มื้อไหนเอ่ย มื้อเดียวเอง
มื้อไหนคะ
ก็วันนี้มื้อนี้มื้อเดียวเองวันนี้กินข้าวผัดกะเพรานะครับกินมื้อเดียวเองแต่พรุ่งนี้ก็กินมื้อเดียวเองอีกกินทุกวัน
อ๋อ <laughs> มื้อเดียวเอง
นะครับสุดท้ายก็เป็นแค่มื้อเดียวเองแต่ว่ากินทุกวันมันก็เพิ่มความดันได้
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
อันนี้ติดมุกตลกเนาะนะครับดังนั้นวันนี้ ก็อยากให้ทุกคนที่ผู้ฟังคุณผู้ฟังกับคุณผู้ชมนะครับก็ให้ตระหนักถึงความสำคัญเนาะว่าจริงๆแล้วความดันเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าความดันเป็นประตูสู่โรคอื่นๆดังนั้นถ้าเราปิดประตูความดันเราได้โรคอื่นก็จะไม่ตามมาเช่นโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองซึ่งมันมีผลมากเลยครับในเรื่องของ ทุพพลภาพต่างๆยิ่งโดยเฉพาะเรื่องโรคหลอดเลือดสมองเองนะครับ
อืม
การที่จะฟื้นกลับคืนมาจากหลอดเลือดสมองเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากอาจจะมีความหลงเหลือ ทุพพลภาพหรือพิการได้นะครับดังนั้นเมื่อปิดประตูความดันได้ก็จะไม่นำพาไปสู่ประตูอื่นๆโรคอื่นๆอีกนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ได้สาระสำคัญมากๆเลยในเรื่องของภาวะโภชนาการสำหรับผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็ในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับความดันโลหิตสูงและความดันโลหิตต่ำนะครับว่าอาการมันก็มีความที่แตกต่างกันนะครับผมเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังใหม่ในสัปดาห์หน้าทาง FM 89.5 MHz วิทยุราชมงคลธัญบุรีสำหรับท่านใดที่อยากติดตามเนื้อหารายการย้อนหลังนะครับสามารถรับชมติดตามได้ทางแฟนเพจ Facebook ครับ FM 89.5 สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี YouTube Channel ครับ RMUTT Radio แล้วก็คลิปสั้นๆ ทางช่อง TikTok น่ารักน่ารักนะครับ RMUTT Radio วันนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟัง
<chuckles>
ผมพร้อมด้วยทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
วิทยุราชมงคลธัญบุรีร่วมกับคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สนับสนุนการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืน